มาแล้วมาแล้ว <laughs>
เดี๋ยวบอกถูกบ้าง
ตอนนี้ไข่ก็โดนเหยียบแตกไปแล้วนะครับหนึ่งหน่วย ถ้าเรากินอันนี้ไม่ได้คืออาหารเที่ยงเราไม่มีกินแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบ่าวอ๋องคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ ทำอะไรครับ ทำอะไรนะ วันนี้เราจะมาทำอะไร
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ครับวันนี้เราจะมาทำไข่ตุ๋นกระบอกไม้ไผ่นะครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะทำการหาฟืนนะครับ เพื่อมาจุดไฟนะครับผม นะครับ นี่ก็คือคนเก็บฟืนของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ เสียงดิ
มันใหญ่เกินไปเอาอันเล็กๆก็ได้ มันก็ยังดิบคือเก่านั่น เห็นบ่เขียวๆนั่น
ไหนอ๋อลืมนี่
ได้บ่
ได้อยู่ ได้อยู่
เอาไปที่เดิมของเรา
โอ้ยอยู่
ไปที่เดิมของเรา
ไม่ใช่มาเลยมาเลยไม่ได้จุดหรอกให้เป็นไงล่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ อะไรเนี่ย ตัวหักละได้แล้วพี่อ๋อง ไหนอ่ะ
หักไม้ออกหักไม้
โอ้ย พี่อ๋อง
<laughs>
โอ้
นี่แข็งแรงแข็งแรง
ย
ไป พอแล้ว
มาไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ
อันดับต่อไปนะครับ เมื่อเราเก็บฟืนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา ดังไฟกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ดังไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็ จะทำการหา ป้องไม้ไผ่นะครับ เพื่อมาใส่ไข่นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ไม้ไผ่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะตัดไม้ไผ่เป็นป้องนะครับ นี่นะครับ เราตัดเสร็จเป็นแบบนี้นะครับ และเราก็ทำการ ตัดแต่งนะครับ แต่งปากขอบปากกระบอกไม้ไผ่นะครับ ต่อไปเราก็จะไปหาใบตองกันนะครับ นี่นะครับ เราเจอ เราเจอต้นกล้วยแล้วนะครับ ไก่สิตีโอ้ย นี่คือไก่แม่ลูกอ่อนนะครับ ห่วงลูกนะครับ ไปเลย มาแล้ว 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 <laughs> ต้องช่วยไก่ก่อนนะครับ ลง ไป ไปแล้วนะครับ เรามาตัดกล้วยกันต่อนะครับ นี่นะครับใบกล้วย ตัดไป ได้แล้วนะครับ ครับหลังจากที่เอาใบตองมาแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเอาไข่ใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับ
ใช่เอาของที่ว่าง
ตอนนี้ไข่ก็โดนเหยียบแตกไปแล้วนะครับหนึ่งหน่วย มาหน่วยหนึ่งก็กินมา สิได้กินอยู่บ่นี่
อันนี้เอาที่เสีย
เราก็จะเอากระบอกไม้ไผ่มา ต่อไข่
นะ
ต่อไข่สิ สิได้กินอยู่บนหน่วยสุดท้ายเลยดิ ตอกใช้นี้เลยปุ๊ก ให้มันแตกตัว
ลองแล้ว
<laughs> เออลงอยู่ ลงแล้วนะครับ
เกือบ
ตอนนี้ ต่อไปเอาน้ำปลาใส่ โอ้ย พอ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 เข้มเข้ม สั้นมัน สั้นเขย่า เขย่า ให้ไข่กับน้ำปลาให้มันเข้ากัน ต่อไปเราก็จะนำใบตองนะครับ มาปิดปากนะครับ ยัดลงไปเลย แล้วเราก็ทำการเอาใส่เลยนะ เออนี่นะครับ คือหมาที่แอบกินไข่นะครับ
มา ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีเสียงเดียใหญ่เลยนะคะพี่เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยมันไหม้หมดแล้วนะมันตลกไปแล้วพี่
มันกำลังจะได้กินเนี่ย
นี่นะ
<laughs> ไม่เป็นตาได้กินเลยนะครับ
นี่นะคะ จะกินได้ไหมนะ ไม่ขนาดนี้แถมกินไม่ได้อีกด้วยค่ะ
ถ้าเรากินอันนี้ไม่ได้คืออาหารเที่ยงเราไม่มีกินแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับ เราก็จะมาเทออกลองดูนะครับ
กินยังไงนะคะเต็มเลย
ไข่สุกครับ กินได้ไหม
แล้วพี่เอาเลยโอ้โหเราขอชิมหน่อยสิเราจะกินยังไงอ่ะ
ดมดมชิม สอบถามรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยอะค่ะ
ทำหน้าตาให้อร่อยสิครับ ครับคลิปนี้ก็ ประสบผลสำเร็จนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสิ
บ๊ายบายค่ะ